ใครนะครับที่มีห้องคอนโดอยู่ในมือแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นปล่อยเช่ายังไงดี ไม่รู้จะหาลูกค้ามาจากที่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปดีลกับใครจะต้องคุยกับใครบ้าง เพื่อที่จะทำให้ห้องคอนโดของเราเนี่ยปล่อยเช่าได้ไวๆที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ราคาที่ดีที่สุดเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับตาต้าเป็นเอเจนต์คอนโดจากทีม Onlivingproperty นะครับ หลายคนนะครับก็ทักตาต้ามาเยอะเนาะว่าเออตอนเนี้ยมีห้องมาแล้วแต่ว่าอยากจะปล่อยเช่าห้องด้วยตัวเองอะแต่ว่าไม่อยากจะไปฝากนายหน้าปล่อยเช่าเลยอะจะต้องทำยังไงนะครับ คือไม่อยากจะผ่านนายหน้าเนาะอยากจะลองจัดแจงจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองดูเนี่ยตาต้าก็เลยได้ทำการทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าหวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปเนาะในการที่จะปล่อยเช่าคอนโดเองว่าโอเค ถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่อยากจะหานายหน้าแล้ว เราต้องการที่จะหาผู้เช่าด้วยตัวเองเนี่ยเราจะต้องไปโพสต์หรือว่าไปทำการตลาดยังไงนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาได้ไวที่สุด แล้วก็เข้ามาเร็วที่สุดนะครับทำยังไงที่จะทำให้โอเค คุยกับลูกค้าแล้วรู้ว่าต้องดีลยังไงนะครับ คือไม่เสียเปรียบกับคนอื่นนะเนาะเพราะว่าเราเองก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องมากว่าโอเค เราจะต้องไปหาผู้เช่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องไปโพสต์ต้องนู่นนี่นั่นโพสต์เว็บต้องโพสต์หาอะไรต้องจัดแจงราคายังไงแต่งห้องยังไงให้สวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือ เอาเป็นว่า blank มาเลยนะครับ ก็คือแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็มาถามตาต้าว่าโอเค อยากจะเริ่มตั้งแต่นับหนึ่งคือแบบว่าศูนย์เลยได้ไหมเงี้ยคือมีคำแนะนำหรือเปล่าตาต้าก็เลยจะให้คำแนะนำไปโดยการทำคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับทันทีที่ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปนี้จบนะตาต้าก็คิดว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อมูลหรือว่าเอาเนื้อหาที่ตาต้าให้ไปนะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอาไป ตั้งราคาตั้งห้องตักตกแต่งห้องหรือว่าต้องทำยังไง ต้องไปโพสต์อะไรที่ไหนต้องคุยยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ได้อย่างเบื้องต้น หรือว่ารู้ได้อย่างครอบคลุมเป็นโครงทั้งหมดที่ควรจะรู้ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ตกหล่นเนี่ยก็สามารถที่จะบอกตาต้าได้เลยนะตาต้าก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยนะครับ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะ ขั้นตอนแรกนะครับ การที่เรามีคอนโดแล้วเนาะแล้วเราอยากที่จะหาผู้เช่าเนี่ยต้องเริ่มยังไงก่อนเนาะอันดับแรกนะตาต้าก็ต้องแนะนำว่าต้องรู้จักชื่อคอนโดตัวเองก่อนนะครับก็แน่นอนทุกคนมีห้องแล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าคอนโดเนี่ยอยู่ทำเลตรงไหนนะครับสมมุติว่าอยู่คอนโดทำเลพระรามเก้าแล้วกันตาต้าก็อาจจะยกชื่อคอนโดมาสักชื่อคอนโดหนึ่งนะสมมติเป็นคอนโด A คอนโด A ก็ต้องรู้ว่าในคอนโด A เนี่ยห้องเราเนี่ย ขนาดกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับสมมุติว่าเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วกันไซส์คอนโดของเราเนี่ยกี่ตารางเมตรนะครับก็ต้องรู้ด้วยเนาะก็สมมุติเป็นอาจจะเป็นสัก สามสิบสอง ตารางเมตรนะครับต่อไปก็ต้องรู้ว่าส่วนกลางของคอนโดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับฟิตเนสสระว่ายน้ำซาวน่า steam อบไอน้ำที่ปั่นจักรยานสวนหย่อมนะครับหรือแม้แต่ co-working space ห้องดูหนังห้องตีกอล์ฟอะไรก็แล้วแต่เนาะเราควรที่จะไป survey หรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลมาก่อนเนาะซึ่งข้อมูลพวกนี้ข้อมูลของส่วนกลางคอนโดเนี่ยสามารถจะถามนิติได้โดยตรงเลยนะครับหรือเราอาจจะ search อินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคอนโดเขาก็มีการทำ marketing ทำการตลาดกันเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถที่จะไปเอาข้อมูลจากตรงนั้นมาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเดิน survey เองก็ได้นะบางทีเราอาจจะ survey แล้วอาจจะหาไม่ครบด้วยนะครับต่อไปเนาะก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับ ออกคอนโดมาแล้วอยู่ห่างจาก บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ห่างไปกี่เมตรนะครับ หรือว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆไหม หรือมีแท็กซี่ที่ขับผ่านหรือเปล่านะครับ มีแหล่งอะไรใกล้ๆหรือเปล่านะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยคือเรื่องที่เราควรจะรู้ไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำการตลาดเนาะ ไปทำการตลาดในที่นี้หมายถึงว่าไปทำการให้ข้อมูลกับผู้เช่าหรือลูกค้าได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะถ้าเกิดลูกค้าหรือผู้เช่าเนี่ยไม่ได้รับข้อมูลเหล่านี้เนาะ ลูกค้าเขาก็อาจจะไม่มีความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความเชื่อถือในมุมมองหรือว่าในข้อมูลที่เรามีนะครับ การที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยก็ควรที่จะตอบลูกค้าได้นะว่าห้องกี่ตารางเมตร กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำนะครับ อยู่ชั้นไหน อยู่ตรงไหนทำเลดีไหม อยู่แล้วสภาพแวดล้อมโดยรอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม หลังจากที่รู้ข้อมูลทุกอย่างในห้องของตัวเองแล้วนะครับ หลายๆคนก็คิดว่าเอองั้นฉันจะไปตั้งราคาเลยนะครับ แต่ว่าตาต้าบอกว่ายังก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตั้งราคา เพราะว่าถึงแม้จะรู้ข้อมูลโดยรวมแค่ตรงนี้แล้วเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้ survey เลยเนี่ย มันก็คือการตกแต่งนั่นเองนะครับ ซึ่งการตกแต่งหลายคนอาจจะคิดว่าเออถ้าเกิดฉันปล่อยเช่าห้องเนี่ยจะเป็นห้อง plain ๆได้ไหมตาต้าก็ให้คำตอบว่าสามารถทำได้นะครับ ที่จริงการปล่อยเช่าคอนโดแบบที่อยากจะได้ยิวสูงๆเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะเนาะแล้วก็ปล่อยเช่าโดยที่ใช้ทุนน้อยๆแล้วก็ได้ผลตอบแทนเนี่ยเข้ามาให้มันเยอะนะครับถ้าเทียบเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้ยิวที่สูงกว่าเนาะทางนั้นทั้งนี้เนี่ยแต่ทำไมตาต้าถึงบอกว่าต้องไปดูเรื่องของการตกแต่งห้องก่อน การที่ตาต้าบอกให้ทุกคนไปดูเรื่องของการตกแต่งห้องนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะทุกคนต้องตกแต่งห้องให้มันสวยงามเลิศเลอ perfect นะครับ ตกแต่งแบบว่าโอ้มีหินอ่อนมีทองนะครับ มีตกแต่งรูปภาพสวยงาม มีแบบโอ้โหมีมีพรมปูพื้น มีทีวงทีวีโซฟาอะไรสวยงามเอ่อไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ตาต้าที่จะให้ทุกคนทำเนี่ยนั่นคือการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ การเปรียบเทียบห้องของเรากับห้องของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เปรียบเทียบเพื่อที่จะได้รู้ว่าห้อง type เดียวกัน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอนเหมือนกันนะครับ ขนาดเดียวกันอยู่ชั้นใกล้ๆเคียงกันนะครับ คอนโดเดียวกันเนี่ยเขาตกแต่งห้องประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็จะได้ไปดูว่าราคาตลาดที่เขาอยู่เนี่ยสมมติห้องประมาณเนี้ยนะที่มันใกล้ๆเคียงเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ห้องนะครับ แล้วก็ยังยังปล่อยเช่าไม่ได้เหมือนกันเนาะถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าห้องแบบเนี้ยยังปล่อยเช่าไม่ได้ เพราะว่าเขามีสาเหตุอะไรที่ยังปล่อยเช่าไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นตกแต่งไม่สวยงามหรือเปล่า หรือว่าอาจจะห้องเละเทะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูการตกแต่งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดการตกแต่งของเรากับเขาเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ เราก็สามารถที่จะอุปมาอุปไมยได้ว่าโอเค เราสามารถที่จะตั้งราคาใกล้เคียงกัน หรือว่าอาจจะตั้งราคาที่ต่ำกว่าเขานิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เรามีข้อได้เปรียบทางการตลาดเวลาที่เราจะปล่อยเช่าทำให้ปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ตาต้าจะให้ดูเนี่ยการตกแต่งห้องนอนนะครับ เราก็ไล่ไปเลยเนาะหนึ่งคอนโดหนึ่งห้องเนี่ย ถ้าเกิดเป็นห้องขนาดธรรมดานะเป็น one bedroom ธรรมดาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เราก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องน้ำห้องครัวมีอะไรอีกเราก็ไล่ไปทีละห้องเลยนะครับ เราก็ดูว่าโอเค ห้องนี้เนี่ยตกแต่งประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มีทีวีมีตู้เย็น มีผ้าม่านมีตู้เสื้อผ้านะครับ มี ชั้นวางของมีพรมมีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เอามาไล่ดูเลยว่าห้องเรากับห้องเขาเนี่ยมันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าห้องที่เขาตกแต่งไปแล้วเนี่ยมันตกแต่งโอ้โหตกแต่งสวยงามเลยนะครับ built-in มีตู้มีอันนู้นอันนี้มาให้นะครับมีติดทองมีติดกระจกอะไรมาเต็มห้องเลยนะครับแต่เขายังปล่อยไม่ได้เลยเราก็ต้องมาดูว่าทำไมเขายังปล่อยไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของราคาหรือเปล่าที่ราคามันอาจจะสูงไปหรือถ้าเกิดว่าห้องที่เขาตกแต่งสวยงามเนี่ยมีอยู่ สี่ห้า ห้องเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเนาะแล้วพอเรามาดูของเราเนี่ยห้องเราเนี่ยไม่ได้แต่งเลยนะครับห้องเราเป็น plain ๆสีขาวๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะไปตั้งราคาแข่งกับเขาเนี่ยตาต้าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะไปสู้หรือว่าที่จะทำให้เราปล่อยเช่าได้ไวกว่าเขานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้ออีกข้อหนึ่งที่เอาไว้เปรียบเทียบเนาะแล้วในเรื่องของการตกแต่งเนี่ยตาต้าก็ยังไม่ได้ลง detail ลงลึกขนาดนั้นเนาะว่าว่าต้องมีอะไรบ้างที่เป็นการตกแต่งที่จำเป็นในการเริ่มต้นปล่อยเช่านะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปตาต้าก็จะมาทำคลิปเนาะว่า เราจะต้องตกแต่งยังไงให้สามารถที่จะสู้ราคาหรือว่าดูดีมีราคาได้นะหรือว่าตกแต่งยังไงขั้นต่ำนะครับเพื่อที่จะให้ปล่อยเช่าได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนสูงมากนั่นเองนะครับผมดังนั้นพอเราดูเรื่องการตกแต่งมาแล้วนะครับเราก็ไปเปรียบเทียบราคานะครับวิธีการเปรียบเทียบราคาสามารถมีได้หลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นเข้าไปอินเทอร์เน็ตนะครับ search Google เข้าไปดูในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดเนาะหรือว่า Facebook กลุ่มปล่อยเช่าคอนโดทั่วไปนะครับไปดูในเว็บไซต์ปล่อยเช่าคอนโดที่เขาปล่อยเช่าราคาที่ประมาณไหนนะครับเราตกแต่งห้องประมาณนี้ขนาดห้องประมาณนี้นะครับเขาปล่อยเช่าห้องอยู่ประมาณไหนเราก็ไปดูวิธีการตกแต่งของเขาเนาะแนะนำว่าให้ได้ดูจากราคาที่ต่ำที่สุดขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าโอเคในเมื่อราคาที่ต่ำที่สุดเนี่ยมันยัง ยังไม่มีคนเช่าเนาะแล้วเขาตกแต่งห้องยังไงนะถ้าเกิดเขาตกแต่งห้องได้ดีมากแสดงว่ามันจะต้องมีปัจจัยอื่นนอกจากการตกแต่งแล้วแหละหรือว่าเป็นที่ทำเลหรือเปล่านะครับเป็นที่อย่างอื่นหรือเปล่านะครับแล้วก็การเปรียบเทียบเนี่ยตาต้าแนะนำว่าให้ดูที่คอนโดเดียวกันนะครับอย่าไปดูคอนโดอื่นนะเพราะมันคือการการแข่งขันอยู่ในคอนโดเดียวกันนะครับแนะนำให้ไล่จากคอนโดเดียวกันไปก่อนนะครับหรือถ้าใครอยากจะไปดูคอนโดข้างๆด้วยเนี่ยก็ตาต้าก็แนะนำว่าสามารถดูได้นะครับเป็นเอาไว้เปรียบเทียบกับคอนโดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับแต่แนะนำว่าให้ดูคอนโดเดียวกันก่อนเนาะให้ดูที่คอนโดที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยว่าเขาตกแต่งยังไงปล่อยเช่าราคาเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มราคาคอนโดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ตกแต่งเพิ่มเนาะอาจจะเอารูปภาพไปติดเอาพรมมาปูนะครับเอาหาโต๊ะมาวางให้มีความสวยงามเพิ่มลูกเล่นอะไรให้มากขึ้นก็อาจจะเพิ่มราคาค่าเช่าขยับขึ้นไปได้อีกนะครับพัน สองพัน สามพันต่อเดือนนะก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้นะครับแล้วแต่สไตล์หรือว่าการตกแต่งของแต่ละคนเลยนะครับทีนี้พอเราได้ราคาเปรียบเทียบเราได้ภาพตกแต่งมาแล้วนะครับเราก็ทำการถ่ายรูปเนาะถ่าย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 วิดีโอถ่ายทั้งหมดนะครับที่เป็นข้อมูลทุกอย่างเนาะแต่ที่จริงการถ่ายรูปก็มีเทคนิคนะครับว่าโอเคถ่ายมุมให้มุมไหนดูกว้างมุมไหนดูแคบนะครับถ่ายแล้วดูสวยถ่ายแล้วดูดีนะครับแต่งรูปยังไงให้รูปออกมา fresh ให้รูปออกมาสดใสนะครับก็เดี๋ยวตาต้าก็จะทำคลิปออกมาเป็นคลิปแนะนำอีกคลิปหนึ่งเนาะว่าถ่ายรูปยังไงให้ห้องเนี่ยดูไม่น่าเบื่อนะครับถ่ายแล้วคนอยากจะอยู่ถ่ายแล้วดูดูน่าดึงดูดมากๆนะครับถ่ายแล้วราคาสามารถที่จะเพิ่มขึ้น ดูแบบว่าเออดูสวยมากๆทำให้คนอยากที่จะเข้ามาเยี่ยมชมห้องเรามากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะครับผมเสร็จแล้วเนาะพอเราได้รูปได้วิดีโอได้ทุกอย่างข้อมูลครบแล้วนะครับต่อไปเราก็ต้องเริ่มทำการหาลูกค้านั่นเองนะครับลูกค้าเนี่ยหาจากที่ไหนได้นะครับก็แน่นอนเราไปหาเราไปเปรียบเทียบจากที่ไหนน่ะก็ไปหาลูกค้าที่นั่นเลยนะครับเราก็เข้าไปในเว็บไซต์คอนโดนะครับ เว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ปล่อยเช่าคอนโดเนาะเว็บเอเจนต์หรือเว็บปล่อยเช่าต่างๆก็เข้าไปขอโพสต์แต่ว่าเรื่องการขอโพสต์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับว่าต้องเอ่อโพสต์โพสต์หนึ่งแล้วลง list ไปเนี่ยเขาจะเก็บค่าเช่าเราเท่าไหร่หรือว่าค่าเช่าที่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือแบบว่าค่าโพสต์ค่าทำการตลาดเขาก็จะเก็บเรานะครับที่เป็นเจ้าของห้องเนาะหรือถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินก็แนะนำว่าให้ไปโพสต์ใน Facebook กลุ่มนะครับเป็น Facebook ปล่อยเช่าของคอนโดเนาะก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าการซื้อขายหรือเช่าคอนโดกันอยู่เรื่อยๆทุกวันนะครับหรือถ้าเกิดใครอยาก advance กว่านั้นเนี่ยก็ไปหาในกลุ่ม ไลน์ ก็ได้เนาะหรืออาจจะไปโพสต์ใน TikTok ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำเป็นประจำเนี่ยอาจจะการเข้าถึงหรือการมองเห็นยากนิดนึงนะครับก็แนะนำว่าให้ไปฝากกับผู้ที่เป็นเอเจนต์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่ที่เขาทำการตลาดอย่างเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะก็จะทำให้การมองเห็นมากขึ้นการเข้าถึงมากขึ้นนะครับมีคนที่จะเข้าหาหรือว่าลูกค้าที่อยากเข้ามาดูเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะครับก็เป็นวิธีการในการเริ่มต้นปล่อยเช่าแบบง่ายๆเลยนะครับที่สามารถที่จะหาลูกค้าแล้วก็ทำให้เราเปรียบเทียบราคาได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะปล่อยเช่าคอนโดเนาะหรือว่าคิดว่าเออไม่อยากจะเสียเวลาในการหาลูกค้าไม่อยากจะเสียเวลาในการทำการตลาดหรือว่าอยากจะให้มีคนช่วยแนะนำนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบหรือว่าตกแต่งหรือว่าถ่ายรูปห้องได้ดียิ่งขึ้นนะหรือว่าให้ข้อมูลกับลูกค้าหาลูกค้าได้เร็วมากขึ้นได้ยิวที่สูงขึ้นนะครับตาต้าก็แนะนำทีม Onlivingproperty นะครับที่ตาต้าดูแลอยู่เนาะเป็นเอเจนต์เองด้วยนะครับก็ตาต้าก็อยากที่จะพร้อมที่จะยินดีบริการดูแลลูกค้าทุกคนนะครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพร้อมที่จะแนะนำเนาะถึงแม้จะไม่ได้สนใจเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้สนใจซื้อขายหรือเช่าตอนนี้ก็สามารถที่จะทักมาคุยมาพูดคุยมาคอมเมนต์หรือว่ามาโพสต์มาแนะนำกันก่อนได้นะครับผมเพราะว่าตาต้าก็มีทีมที่ตาต้าดูแลอยู่นะครับก็เป็นคนที่ตาต้าก็เป็นคนดูแลเองทั้งหมดนะครับเป็นคนสอนงานเป็นคนโพสต์หรือว่าเป็นคนแนะนำอะไรทุกอย่างนะครับในการเข้าหากลุ่มลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ลูกค้าหรือว่าผู้เช่าเนี่ยเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็จะมีเทคนิควิธีการที่ในการทำ marketing เนี่ยที่มันลึกไปขั้นหนึ่งก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าก็สามารถบอกได้ว่าหาลูกค้าได้ดีได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับผู้ให้เช่าได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับก็แนะนำให้ลอง add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนเนาะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับปรึกษาฟรีทุกอย่างแน่นอนนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ตาต้าด้วยเนาะให้ตาต้าเป็นให้เป็นกำลังใจให้ตาต้าเนี่ยทำคลิปให้กับทีม Onliving ต่อไปนะครับก็ถ้าใครนะครับอยากที่จะฟังคลิปใหม่ๆหรือว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามตาต้าเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับตาต้าอ่านทุกคอมเมนต์เนาะแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ